เปลี่ยนพื้นที่ว่างหน้าร้านเป็นรายได้กันค่ะ ติดตั้งสินค้าQRcode ระบบทันสมัย ใช้งานง่าย สแกนจ่ายง่ายๆด้วยโมบายแบงกิ้งทุกธนาคาร และ True Money ทำเงิน 24 ชั่วโมง ไม่ต้องนั่งเฝ้า ตัดปัญหาเหรียญปลอมและเหรียญดำ ตัดปัญหาการขโมยงัดแงะทำให้เครื่องเสียหาย เงินโอนเข้าบัญชีทันที ดูรายการผ่านทางเวปไซต์ได้ตลอดเวลา สร้างรายได้ อาชีพเสริมจากงานประจำ รองรับสังคมไร้เงินสด เครื่องซักผ้าQRcode เครื่องอบผ้าQRcode เก้าอี้นวดQRcode ตู้กาแฟ QRcode ตู้คีบตุ๊กตา QRcode ตู้จำหน่ายสินค้า QRcode ตู้น้ำ QRcode สนใจสินค้า QRcode และระบบชำระเงินด้วย QRcode ติดต่อฝ่ายขายโทร 092 491 3934